สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์กันอีกแล้วนะคะสำหรับตอนนี้เรียกได้ว่าเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ แล้วก็วิธีการดับร้อนตอนนี้เนี่ยหนีไม่พ้นการไปว่ายน้ำแน่นอนนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เมย์ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู how to ในการแต่งหน้าในลุคเบาๆใสๆนะคะ แต่ว่ากันน้ำได้เลิศมากนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับการแต่งหน้าในลุคนี้นะคะ ใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นมากนะคะ อันนี้คือเริ่มต้นด้วยหน้าสดนะคะ แต่ว่ามีการทาครีมบำรุงอะไรมาเรียบร้อยแล้วค่ะและนางเอกสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็คือแป้ง Little Baby Collagen Powder ตัวนี้เลยค่ะ แพ็กเกจจิ้งของเขาก็จะมาในตลับสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ โดยมีด้วยกันสองเฉดสีค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมาสวอชให้ดูกันค่ะเรามาเริ่มต้นการแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเนี่ยเมย์จะใช้ทิ้นสีแดงนะคะ เป็นการปัดแก้มแบบนี้ค่ะ เราจะทาให้ดูแดงกว่าที่เราอยากได้ไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้แป้ง Little Baby Collagen ของเรานะคะ ในการตบทับอีกทีหนึ่งเพื่อเซตค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่นางเอกของเราเลยค่ะ แป้ง Little Baby Collagen Powder ค่ะ โดยเมย์จะทำการพิสูจน์เรื่องการปกปิดของเขานะคะ โดยการทาแค่ครึ่งหน้าค่ะความรู้สึกแรกนะคะ ที่ทาลงไปเนี่ยรู้สึกว่าแป้งของเขาเนี่ยมีความลื่นมากๆนะคะ แล้วก็ทาแล้วเนี่ยไม่ให้ความรู้สึกว่าหนักหน้าเลย ก็คือยังมีความเบาสบายหน้าอยู่ แต่ว่าการปกปิดเนี่ยดีมากๆเลยค่ะหลังจากทาครึ่งหน้าเพื่อเปรียบเทียบนะคะ สังเกตได้เลยว่าผิวดูเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ปกปิดได้ดีมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาทากันให้ทั่วหน้าเลยค่ะ จะได้สวยทั้งหน้าเลย เสร็จแล้วก็เขียนคิ้วค่ะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่า ทาลิปสติก พร้อมลุยเลยจ้ะ แต่ก่อนจะลุยเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำด้วยการใช้สเปรย์น้ำแร่แบบนี้นะคะ ฉีดให้ทั่วหน้าเลยค่ะจากนั้นก็ลองใช้กระดาษทิชชู่ซับดูค่ะ ว่าจะมีเครื่องสำอางชิ้นไหนหลุดติดออกมาหรือเปล่าชาดา ก็จะมีแค่ลิปสติกนะคะ ที่หลุดติดออกมานิดนึง นอกนั้นยังอยู่สวยครบเป๊ะค่ะ พร้อมไปเล่นน้ำกันยัง ไปเลยดิ ไป ไปเล่นน้ำกัน จะเปียกหรือจะร้อนแค่ไหนเมย์ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าใช้แป้ง Little Baby Collagen นอกจากเขาจะมีประสิทธิภาพในการกันน้ำที่ดีมากแล้วนะคะ เขายังมีสารกันแดดนะคะ ป้องกันด้วย เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกด้วยค่ะ และยังมีการถนอมผิวนะคะ ด้วยส่วนผสมของคอลลาเจนและ คิว เท็น ในแป้งนะคะ ซึ่งทำให้เนื้อแป้งเนี่ยมีความนุ่มลื่น และที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมของซิงค์ด้วยที่ช่วยควบคุมความมันระหว่างวันนั่นเอง ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันขนาดนี้นะคะ
เอง
เมย์เลยคิดว่าสาวๆทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีนะคะ เลยมาแนะนำกันในวันนี้นะ หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยต้องมีแป้งที่แบบกันน้ำได้ดีมากๆแบบนี้ แล้วก็ปกปิดได้ดีด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเมคุมิคิตตี้ล่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย